สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ก็มาสูบ น้ำเข้าบ่อปลาบ่อกบนะครับ เป็นนา ที่เราทำเป็น นาข้าวนะครับ แล้วก็ เลี้ยงกบด้วยเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ขนาด1แรงม้านะครับ เป็น DC brushless นะครับ อยู่ตรงโน้นนะของ control ตรงโน้นนะครับ ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์3แผงนะครับ ต่ออนุกรมจากบนหลังคาตรงนู้นนะครับ บนหลังคาที่หลังคาเถียงนาของเรานะครับ มาดูการทำงานนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้สูบ น้ำเข้าบ่อนะครับ สูบน้ำเข้าบ่อ วันนี้ประมาณสัก11 โมงนะครับ11 โมงนะครับ ท่อออก2นิ้วนะครับ ปั๊มน้ำปั๊มท่อ2นิ้วนะครับ สูบน้ำลงบ่อ ตรงนี้เป็นบ่อ เลี้ยงกบไปด้วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มปลาเข้าไปด้วยนะครับ ให้ปลาดุกนะครับ ให้ปลาดุกกิน อาหารเหลือจากห้วยกบนะครับ แล้วก็ โดยปกติแล้วนะครับการปล่อยปลาดุกกับกบนะครับ ปกติมันจะกินกันนะครับ ถ้าเกิดตัวมันไซส์ต่างกันนะครับ ตอนนี้ปลาดุกเราที่เอามาปล่อยตรงนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเล็กกบมันจะกินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า กบเล็กไปนะครับ ปลาดุกก็จะกินกบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้อง ถ้าเกิดเลี้ยงด้วยกันก็ต้อง ดูขนาดของ แต่ละอย่างนะครับ ถ้ากบตัวใหญ่มากนะครับ ถ้าเราเอาปลาดุกตัวเล็กมากมาปล่อยนะครับ มันก็จะกินปลาดุกเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลาดุกตัวใหญ่มากนะครับ มาปล่อยกับกบเล็กนะครับปลาดุกก็จะกินกบอีกนะครับ อันนี้เป็นการทำเกษตรผสมผสานนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็ทำเป็นนาข้าวนะครับ แล้วก็มีกบปล่อยกบเข้าไปแล้วประมาณสัก500ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่งปล่อยปลาดุกไปประมาณ200ตัวครับ เพิ่งปล่อยไปวันเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า บ่อนี้กบจะยังไม่โตมากนะครับ ตัวเล็กๆอยู่นะครับ ประมาณได้2สัปดาห์แล้ว เราก็เลยปล่อยปลาดุก ตัวเล็กได้นะครับ เพราะว่ากบมันตัวไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ลองทำ ลอง เลี้ยงนะครับ ทำเกษตรผสมผสานนะครับ อยู่บ้านนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ผม แล้วก็ใช้งานปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ มาช่วย ในการ เอาน้ำเข้าน้ำออกนะครับ สำหรับเป็นบ่อปลาเป็นบ่อกบนะครับ อันนี้กบก็ได้น้ำก็เล่นกันสนุกสนานครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็น ตอนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าขนาดความโตนะครับ ใช้ระยะเวลาเลี้ยง เท่าไหร่นะครับ ไปทำเป็นข้อมูลให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนะครับ ใน YouTube นะครับ หรือว่าในเฟซนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ